วันนี้เรามาหาเห็ดที่เขาอังคารเหมือนเดิมนะครับ นี่ เข้ามา เข้ามา
ถ่ายเลย ต้องถ่ายคลิป ต้องถ่ายสดเลย
ไปเก็บเห็ดกันนะครับ
เยอะมาก
เยอะแยะเต็มไปหมด ไปหาเห็ดกัน ไปเลย
Let's go.
หน้าวัว สวยๆ เลย ตรงนี้อีกนะครับ ยังสวยเลย สามดอก นี่ตัว ครับ ดอกตูม ดอกตูม
ฉันจะเหยียบเขาไหม ฉันจะเหยียบเขาไหม ฉันไม่เหยียบเขานะ ขอโทษด้วย ไม่ได้เจอ มองไม่เห็น ขอโทษที
สองคนน่ะ
สวย เอาไว้ให้ นี่แค่สองดอกแค่นั้นแหละ มันไม่เหมือนเมื่อวาน
โอ้ย หนูน้องรำคาญ
นี่เนี่ย
โอ้ เละเลย วะ นี่ครับ
ไป
นี่อีก โอ้ หนูเละเลย โอ้ หนูเละเลย เอาก่อนนะครับ ตรงนี้ก็โดนเขา กระเด็นเลย
จะไปโดนเขานะเขาเจ็บนะนะ
เห็ดก็ได้ ขึ้นมาบนยอดเขาเลย เห็นน้ำมอม วันนี้เจอฝนหนักเลยนะครับ เห็ดเลยไม่ค่อยสวย แต่ก็แข็งทานได้ เราเอาไปทานเอง ตรงนี้ มันจะแก่เกิน อันนี้แก่เกินนะครับ อันนี้ใช้ได้ ตรงนี้ด้วย สองดอก อันนี้แก่ไป อันนี้ก็เน่า ตรงนี้เน่าเลย เป็นเชื้อตก ตรงนี้เน่า เน่าหมด นี่ไป ยังข้างล่างยังสวยอยู่ หาต่อกัน เห็ดก็แดง มีข้างนี้ด้วย นะครับ มันตุ่มๆเลย มีทางนั้นอีก นี่นะครับ ตูม นี่นะครับ
ไหนของฉันด้วยของฉันด้วยคน
นี่นะครับว้าว ดูนะครับนี่ ยังสวยเลย
ไหน ดอกเดียวเหรอ
นี่นะครับ
คือดอกเดียวแล้วไปจะกอมัน
นี่นะครับ <laughs> คุณทำอะไรกันอ่ะ
พี่เกียรตินี่อะไร พี่เกียรตินี่อะไร
นี่ค่ะ
ตัวเงียบไปเคยใช่นะ
นี่
นี่นะ
เห็ดหน้ามุมนะคะ
ดอกใหญ่มาก
ดอกใหญ่มากค่ะ
ที่เห็นเหรอ
นี่ค่ะโอ้3 ดอกนะคะติดกันเลย นี่นะคะนี่นะคะ
เกือบเด็ดหมดขอโทษ
เกือบเต็มตะกร้าแล้วนะครับ
เธอเนี่ยเบรกหมด
สวยงามวันนี้ได้ มาเข้าแป๊บเดียวนะคะ จะนอนเก็บแล้วนะคะ
<laughs> ดีที่ นี่ถ้าฝนไม่ตกเห็ดจะสวยมากเลยนะครับ
ถ้าฝนไม่ตกเห็ดจะสวย
ไปหากันต่อเลย
ได้ลุย
เห็ดดำ ตรงนี้ด้วย หลายดอกเลย นี่ หลายดอกเลย เนี่ย เยอะแยะเลยพูดเอ้ยดูตรงนี้ดินี่นะครับทุกคนเก็บ น้ำมอม สวย นี่ ครับนี่ตรงนี้อีก2 ดอก ดอกตุ้มๆสวยๆ นี่ ดงเลยครับ
โอ้นี่ค่ะนี่นะคะ
โอ้เป็นดงเลยพูด
นี่นี่
สุดยอดเลยพี่เกียรติ
โอ้
นี่ไง
ไหนคุณนะ
นี่ไง
โอ้
นี่ไง
เป็นดงเลย
นี่นะคะ
ดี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 
นี่นะคะ
ดีดีดี
โหเป็นดงเลยไหนฝั่งนั้นอีกไหมคุณนะ
นี่ใช่ใช่
ไหนไหนไหนดูหน่อยสิฝั่งนั้นเดี๋ยว
เดี๋ยวเหยียบเขาคนนาก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวโพง
ก็ให้หลานด้วยสิเนาะ
เดี๋ยว
นี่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 เยอะแยะเลย
นี่ นู่นนู่นนู่น
ดูว่าโอ้
อย่าเหยียบนะอย่าเหยียบนะ
โหดูข้างโอ้
ข้างบนมีไหมทางนู้น
โห
อย่าเหยียบอย่าเหยียบ
นี่นี่นี่
โห
เรื่องขึ้นมาข้างบน
นี่ นี่
เยอะมากเลย ดูสิ เดี๋ยวคุณน้าถ่าย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา
อย่าเหยียบนะอย่าเหยียบนะ
เอาเอา
นอนเก็บเลยนะคะ
เยอะมากเลย ดูสิ
นอนเก็บเลยนะคะดูสิ
เยอะมากเลย
ดูสินอนเก็บเลยนะคะ
โอ้เยอะมากเลย
นี่
อย่าเหยียบอย่าเหยียบ
นอนเก็บเลยนะคะ
คุณน้าหามาจากฝั่งนั้นเลย
นี่
มันเป็นดงเลย
มันเป็นดง
ดูสิ
นี่ อันนี้นอนเก็บเลยนะคะทีมงานเห็ดเต็มป่านอนเก็บเลยนะคะ
นี่ครับไอ้พุทธี
ดี
ไปที่ไหนไหนไหน
ดีพูดอะไรหน่อยสิ
นี่ค่ะ เยอะมากเลย
ไหนเธอมา
วันนี้ปุสดีประสบความสำเร็จนู่นค่ะนู่นค่ะนู่นค่ะโอ้ยไม่รู้จะเอาไหน
ดูสิดูสิดูสิ เยอะมากเลยนะครับ
ดูสิ
เก็บกันเลยครับเก็บกันเลย เยอะเลยก็ต่อเนื่องจากคุณน้าเห็น เยอะมาก
ถามอะไรชนะไม่ครบเองมันจะประตุ้น
กอแดง สวยมากเลย สวยจริง
สวยงาม เก็บเลยอ่ะไปแบ่งกัน
สวยจริง
กี่คน
โหสวยจริง นี่กอแดงกอนี่แหละสวยมาก
เอาให้ดอกนึง เอาให้ดอกนึง
โอ้ยคุณน้าใจดี
เอาให้ดอกนึง
แค่นี้ก่อนนะครับหาต่อ
ดอกนึง
เกาะแดงครับ เป็นหมู่ๆเลย
มาเดี๋ยวเก็บให้เก็บเอาตะกร้ามาเดี๋ยวพี่เก็บให้
นี่ทางนี้ก็คุณน้าก็เห็นนะครับ ดูสิ นู่นทางนู้นก็มี
นะ กอแดงค่ะ ดงกอแดง
เก็บเลยเก็บ
ดงกอแดงนะคะ สวยงาม
ทางนี้ก็กำลังเก็บอยู่นะครับดูสิ ทางนี้ก็กำลังเก็บอยู่
ดงกอแดง
เมื่อกี้ไม่ได้ขี่นะสมเกียรติเดินผ่านแล้วนะ
กอแดงชัด
สวย
ๆเฮ้ยเขาเห็นด้วยตัวเองนะ
สวยจริง สวยมากเลย
โอ้ยมันยังไม่
มากับช่างนางไม่ผิดหวัง
คุณสมเกียรติยังไม่เห็นอะไรเลยนะครับ
เบรกหน่อย
แบงแบงแบง สนุกจริงเลยสนุกจังเลย
สนุกจังเลยสนุกจังเลย กลุ่มกอแดงปริตาชอบเก็บกอแดง
นู่น ตู้ เก็บเลย
เลย
ดอกสวยนะครับ ทางนี้ด้วย อึ๊บ เดินยากอ่ะอึ๊บ แล้วก็ เออ นี่นะครับ ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ นี่ครับ ไปปุ๊บ ทางนี้หน่อย ดอกสวยๆเลย
ทำไม
ทางนี้นะครับ
นี่
นี่ ดอกสวยๆ ขึ้นอีกนิดนึงอึ๊บโอ้ยลื่น นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ นี่ครับ นี่ โอเคเราเก็บไว้ทำพันธุ์นะครับ ครับ วันนี้ก็ทีมเห็ดเต็มป่าก็ ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับไว้เจอกัน คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ครบแล้วนะคะของวันนี้ได้กันเต็มตะกร้า
ของวันนี้ได้ตุ้ม
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่กันนะครับ
เลยค่ะ
เขา
ใช่ค่ะ
อังคารนะคะตรงน้ำตก
นี่เห็ดเกาะแดงเห็ดน้ำมอม
นี่เห็นไหมสวยๆตุ้มๆแม่น้ำมอมตุ
เห็ดน้ำมืออะไรเยอะแยะเลย
นี่ทางนี้เยอะแยะเลย
้มๆเยอะแยะเยอะแยะเยอะแยะเลย
เยอะแยะเยอะ
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
คลิปหน้านะคะวันนี้แค่นี้นะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย